สวัสดีค่ะทุกคนเช้านี้นะคะ เช้าวันเสาร์ค่ะ มีเพื่อนของเราค่ะสนใจกวักมรกตแคะนะคะ จะลอง สำรวจดูนะคะว่าวันนี้เราจะ เจอกวักมรกตแคะกี่ต้นนะคะ วันนี้จะขายกวักมรกตดำด้วยนะคะ กวักมรกตแคะ สายพันธุ์ฮอลแลนด์นะคะ เหลืออยู่ 2-3 กระถางค่ะ เหลือ3กระถางนะคะ กวักมรกตแคะกระถางที่1กระถางที่2และกระถางที่3ค่ะ กระถางละ149 บาทรวมส่งนะคะ ส่วนกวักมรกตด่างเหลือง ไม่รดน้ำหลายวันค่ะทุกคน วันนี้จะสำรวจอีกรอบนะคะ แล้วก็จะทำคลิป กวักมรกตด่างเหลืองขาย ในคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ขอสำรวจก่อนค่ะ ก้านนี้นะคะ ก่อนหน้านี้เราใช้วิธีการเฉือนโคนต้น เขาก็ให้ลูกเราคือต้นนี้นะคะ ส่วนก้านนี้เรา ตัด แม่ที่เป็นก้านอ่อนนะคะ เราตัดออก เพราะว่าเราเผลอไปเฉือน แม่เขาเนี่ยค่ะ นี่คือก้านอ่อน ก่อนหน้านี้เราตัด ปรากฏว่าเขาก็ให้ลูกเรานะคะทุกคน นี่คือลูกของ ก้านอ่อนที่เราเผลอเฉือนก้านหลุดไปนะคะ ส่วนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เราตัดต้นแม่ขาย ตอนที่ลูกเขาเนี่ย ยังไม่โตเท่านี้นะ นี่คือ ข้อควรระวังในการเฉือนก้านที่เป็นลักษณะก้านแม่นะคะ ออกไปขณะที่ต้นเขายังลูกเขายังไม่โตค่ะทุกคน ลูกจะโตช้าอยู่นะ ถ้าเราตัดต้นแม่เขาออกตอนที่ต้นแม่เขายัง ตอนที่ต้นลูกเขาเนี่ยยังเล็กๆนะคะ ลูกเขาก็จะโตช้า ดังนั้นถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ใช้วิธีการเร่งยอดใหม่แบบนี้นะ ถ้าเราจะตัดก้านแม่เขาขายใช่ไหมคะ อันนี้มีรอยเฉือนเร่งต้นนี้ใช่ไหมคะ ให้เรารอยอดนี้โตก่อน โตประมาณนี้ค่ะทุกคน เราค่อยตัดต้นแม่ขาย ต้นลูกเขาจะโตเร็วมาก แต่ถ้าเราตัดต้นแม่ขาย ในขณะที่ต้นลูกยังเล็กๆอยู่นะคะ ยังไม่มีใบอ่ะ ต้นลูกเขาเนี่ยจะโตช้ามาก เพราะว่า คล้ายๆกับว่าเขาต้องเลี้ยงตัวเองนะคะทุกคน ไม่มีแม่เลี้ยงเขาจะโตช้านะ กลุ่มนี้แบบว่าเรารีบขายต้นแม่นะคะ เรารีบขายต้นแม่ เราก็เลยตัดต้นแม่ขาย ต้นลูกก็เลยโตช้า ส่วนกลุ่มนี้นะคะ เราเฉือนก้านขายตั้งแต่ยังไม่มีต้นลูก ปรากฏว่าหลังจากที่เราเฉือนก้าน ขายนะคะ ก็จะมีการแทงยอดใหม่ขึ้นมาแบบนี้นะคะทุกคน มียอดใหม่เหมือนหน่อไม้เลยเนาะ แทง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 ขึ้นมา ก็เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของกวักมรกตนะคะ เขาก็จะให้ต้นลูกกับเราแบบนี้ค่ะ กรณีที่เราซื้อกอแม่เอาไปเลี้ยงนะคะ ฟอร์มกอแม่เอาไปเลี้ยง เราก็จะได้ต้นลูกอย่างเงี้ยค่ะ ได้หน่อใหม่แทงขึ้นมา ยอดนี้โตแล้วอะ ก่อนหน้านี้ยังเป็น ยอดเล็กๆนะคะ ตอนนี้โตละ ส่วนกระถางนี้ ลูกต้นเผือก โอ้โตแล้ว แล้วนี่คืออะไร โอ้ นี่คือก้าน คล้ายๆกับว่าเราตัด เอาใบไปขาย ทีนี้เหลือตรงบริเวณก้านนะคะทุกคน เราก็เลยวางไว้จนลืมค่ะ ปรากฏว่าเขาก็มี ยอดเล็กๆโผล่ขึ้นมาให้เรานะคะทุกคน มีโขดหัวเล็กๆให้เราด้วย โอ้โห น่ารักจังเลย แบบนี้เราสามารถเอาไปปลูกนะคะ เอาไปปลูกได้นะ นี่คือส่วนของก้านนะคะ ส่วนของก้านที่เรา ตัดไว้แล้วเราลืม เราวางไว้ในกระถาง เห็นไหมคะทุกคน กวักมรกตปลูกง่ายมากๆเลยค่ะ ไม่เน่านะเนี่ย เห็นไหม เนี่ยไม่เน่านะ เขาแห้งเฉยๆ ส่วนกระถางนี้ดูดินนะคะ แห้งมากๆเลยเพราะว่าเราลืมรด เราไม่ได้ลืมหรอกค่ะ เราไม่ได้อยู่บ้าน เราไป ทำกิจกรรมหลายๆอย่าง กวักมรกตก็ ดูแลตัวเองได้นะ เห็นไหมคะ ดูดินค่ะ อันนี้ไม่ได้รดน้ำประมาณ 3-4 วันนะ ก็โอเคค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ เราจะมาแบ่งปันกวักมรกต ด่างเหลืองแล้วก็ ขายกวักมรกต คลิปนี้ขอสำรวจก่อนนะคะ